สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ มาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่ง จะมีเป็นภารกิจค่ะ ก็ เราจะมาเดินธุดงค์กันนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะทุกคน เป็นการสอบภาคปฏิบัติค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยได้ไปเรียน คอร์สครูสมาธิมานะคะ เป็นเวลา 6 เดือน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับว่ามันเป็นการ สอบภาคปฏิบัติค่ะ เราก็อยากรู้ว่าเราเนี่ยจะอยู่อะไรแบบกลางป่าอย่างนี้ได้ไหมคะ ซึ่งวันนี้คนก็จะเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะเอาบรรยากาศนะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง จะพยายามถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่า เรามาเป็น กลุ่มใหญ่กันหลายคนเลยนะ 2 คันรถได้มั้งเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวจะใกล้รวมตัวกันละ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ลานจอดรถของวัดเทพเยติยาจารย์แล้วนะคะซึ่งเราก็มา อะไรเอ่ย <laughs> มารวมกลุ่มกันนะทุกคน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะ มีการลงทะเบียนนะคะ ก็เข้ากลุ่มแล้วก็มีการซื้อไม้เท้าด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสัมภาระเยอะแล้วเราก็เลยแบบไม่อยากจะมาซื้อไม้เท้าให้มันเกะกะมากนะคะก็ เดี๋ยวก็ใช้ เท้าจิกเอา แต่ตอนนี้คือฝุ่นเยอะมาก <laughs> เพราะว่าอากาศมันแห้งด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็ถ้าไปลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูระยะทางทางเดินค่ะ แต่วันนี้นะคะคือกระเป๋าแบบประมาณหนักพอใช้ได้นะ 13 โลได้แล้วมึง เนี่ยให้ดู เพื่อนๆ เตรียมพร้อมใช่ไหมคะ ภูเก็ต <laughs> อันนี้เป็นการช้อปปิ้งไม้เท้านะคะ ซึ่งจะเป็นไม้จากชาวบ้านเนาะ ซื้อมาอันละกี่บาทคะพี่ 20 เท่านั้น ว้าว <laughs> ตรงนู้นเขาก็จะเป็นถุงที่ว่าเขาจะพาพวกถุงนอนไปให้เรานะคะ เขาก็จะแยกเป็น ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไป ที่ วัดนะคะ ไหวไหมอ่ะ โอเค
เดี๋ยวให้กำลังใจ
อันนี้นะคะ เราก็อยากจะเห็นว่าก่อนเข้าวัดนะคะ ก็จะมีร้านขายของขายผลไม้ขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เนี่ยป้ายหน้าวัด แล้วตอนนี้เราก็ไปลงทะเบียน เป็นกรุ๊ปๆนะคะ
เข้าร่วมการสอบธุดงค์ภาคสนามในครั้งนี้นะ และเมื่อท่านได้รับแจกป้ายชื่อเรียบร้อยแล้วก็ขอให้แขวนป้ายชื่อ
ในวัดก็จะมีของขายเนาะไม้เท้า 20 บาท เป็นร้านค้าของวัดทั้งหมดนะคะ
ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ร่วมกันในการสอบธุดงค์ภาคสนามในครั้งนี้นะคะ
มีขาย ตั้งแต่ โอวัลติน
สัมภาระต่างๆเขียนชื่อแขวนป้ายชื่อให้เรียบร้อย
อ๋อพวกซอฟเฟลแป้งต่างๆนี่
ในเบื้องต้นให้เรารักษาสัมภาระของเรา ของหายเราหลงลืมนะคะเราลืมที่วางของเราหาไม่เจอนั้น
มีลานตรงนั้นด้วยดูสบายจัง ก่อนจะไปนะคะเราก็ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะทุกคนซึ่งจะมีป้ายบอกอยู่
ตั้งใจ นะคะอยู่ในกฎกติกามารยาทที่เราได้รับรู้กันตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นมา
ให้เห็นเด่นชัดนะคะให้ดูอยู่ตรงนี้
ใช้ห่วงเวลา3คืน 4 วันเก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างมิตรสร้างบุญบารมีนะคะทำสมาธิร่วมกัน
นี่นะคะ โอเค คือ มีป้ายทุกจุดเลยไม่หลงแน่นอนนะ โอเคไปลงทะเบียนกันก่อน
เก็บเกี่ยวประสบการณ์และรอยยิ้มนะคะ การสอบ
พี่พาพรเนาะ
ท่านจัดการตัวท่านเองได้เลยนะคะ สำหรับรายชื่อนะคะพี่เลี้ยงรับรายชื่อที่จุดลงทะเบียนนักศึกษาสัญลักษณ์กาชาด
มีน้ำตกฝั่งนู้นด้วยอะแต่ว่า
ให้เราได้เห็นว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือเราในยามที่เราเจ็บป่วยหรือยามที่เราบาดเจ็บ
คงไม่ได้ไปเนาะแต่ก็เห็นไกลๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะเดินไปดูให้นะคะ
นะคะรวมถึง พี่เลี้ยงปลอกแขนสี
นี
ของ
่
เลือดนะคะปลอกแขนสีชมพูเป็นและฐานดอย
คือประตูสู่สนามสอบนะคะทุกคน นี่เราจะได้เห็นน้ำตกนะคะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่จัดแถวที่จะจัดระเบียบ
เป็นเหมือนสวนหย่อมเนาะรู้สึกดีอ่ะ
ดูแลความเรียบร้อยของพวกเราให้เป็นระเบียบและปลอดภัยในขณะที่เราเดินธุดงค์และเจ้าหน้าที่คณะทำงานทุกๆภาคส่วนนะคะนักศึกษาสามารถดูสัญลักษณ์ได้จากปลอกแขนสีต่างๆ
ตอนนี้เข้ามา รว มกลุ่มนะคะ
รับถุงยังชีพนะครับที่บริเวณ
ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคนก็พามาเดินดูลานตรง
ศาลา 90 ปีนะครับข้างๆหน่วย หรือว่ากองประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ
ด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะเป็นลานแบบนี้เลยนะ น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรมเนาะ
ซึ่งในถุงยังชีพนะครับ
ถ้าบรรยากาศช่วงเช้าก็น่าจะดีอ่ะ อันนี้เขาก็ชื่อว่าพาราไดซ์
ก็จะมี สิ่งจำเป็นนะครับที่จะใช้ในการ
วัดเทพเยติยาจารย์นะคะ
เดินธุดงค์นะครับหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ
ระหว่างนี้ เราก็จะรอคน
ในกระเป๋านั้นก็ขอให้ท่าน
ให้มาให้ครบเนาะ
นะครับรับกระเป๋าแล้วนะครับ
เพราะว่าเขาจะรวมตัวกันประมาณ
ถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยทำสัญลักษณ์
10 โมงนะคะซึ่งเรามาแต่เช้าแล้วก็ชิวๆหน่อยนะคะเดินเล่นดูอะไรได้นะคะ
ที่กระเป๋าของท่านด้วยนะครับเพราะว่า
โอเค
กระเป๋าทุกใบนะครับที่มอบให้ท่านไปนั้นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกเรานะครับท่านมาสร้างประวัติศาสตร์ท่านมา
อันนี้น่าจะเป็น พวกแม่ครัวเนาะที่เขามาเริ่มขนของหรือว่าพวก
ปฏิบัตินะครับปฏิปทาที่นี่นะครับในหลา
ที่เป็นสตาฟเขาจะต้องคอยบริการตามจุดที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ
ยๆ
ก็ดีเนาะ
ภารกิจนะครับหรือว่าวัฒกิจท่านนะครับ โดยเฉพาะนะครับ
คนก็เริ่มขวักไขว่กันแล้วนะคะ
ในหนังสือครูสมาธิที่เราศิษยานุศิษย์ได้เรียนกันนั้นนะครับพระอาจารย์หลวงพ่อจะมาใช้นะครับในการ
นู่นอันนี้ก็มาจากจันทบุรี นี่เรากำลังจะพาทุกคนไปที่น้ำตกนะคะ
ขึ้นธุดงค์สอบภาคสนามในวันนี้กันอย่างเรียกว่าเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
ว้าว
สำหรับท่านที่
จุดพักผ่อนเยอะมากเนาะทุกคนโอ้นี่ก็มานั่งหลับกันเนาะ
ต้องการอาหารรองท้องนะครับทาง วัดเทพศิริจันทร์โดยเฉพาะทาง
และดูฟิลดีมากเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตกวัดเทพ
เจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเตรียมอาหารว่างไว้นะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ก็ยังดีนะที่มีน้ำนะคะ
ก็สามารถที่จะซื้อรับประทานได้นะครับรายได้ทั้งหมดก็จะ
นี่ พักผ่อนตามอัธยาศัย
นะครับถวาย
โอ้ ตรงนั้นก็มีปลาคาร์ฟเนาะน้ำตก3จุด
สี่หรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับ
แต่เราต้องไปลองไปทางข้างล่าง
โอ
เดินต้รงขึ้นไปเลยนะครับตรงขึ้นไปเลย
ว้าว
ร้อนนะครับกลางวันร้อน
รับอาหารรับอาหารจ้า
บอกเลย เนี่ยร้อน กลางคืนหนาว
ไหนวะ
จำนวน 1,000 คนเนี่ยทุกคนจะได้รับประทานอาหารภายในเวลาครึ่งชั่วโมง
ว้า ว
ทุกคนจะได้รับประทานอาหารแล้ว
อ๋อ อันนี้ด้วยเหรอ
ในครึ่งชั่วโมง
น้ำดื่ม1 ขวดนะคะต้องพกติดตัวไว้นะคะเราเตรียมตัวให้พร้อม
แง่ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะที่จะ
แล้วก็รอเพื่อนๆทานข้าวอยู่ค่ะ
เริ่มกิจกรรมนะคะ
อร่อยไหมคะ
สนามสอบนะคะ ของนักศึกษาทางสมาธิและวิทันตศาสตร์สมาธินะคะ
<laughs> อันนี้คือ ป้าเกียร์นะคะช่วยได้เยอะเลย ช่วยแบ่งเบาของหนักๆ แบ่งไปอยู่ในเต็นท์ใช่ไหม
สำหรับ นักศึกษานะครับที่รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็น 13 กิโลแล้วแกก็คงสงสารหลังนะคะว่าจะแบกได้
ในช่วงนี้นะครับเรายังมีเวลานะครับ กำหนดการของเรานั้น
ไม่ถึง2 กิโลหรอ
นัดกันไว้ประมาณ
ก็นั่นแหละมาประมาณ11 กิโลแล้ว
2:15 น.เราจะเชิญทุกท่านเข้าสู่อาคาร
แต่มันก็ได้แหละ เดี๋ยวมันจะเบาลงเวลาเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
90 ปีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะครับนักศึกษายัง พักผ่อนตามอัธยาศัยได้นะครับไป
วันนี้เราถือว่ามาฝึกกำลังขาเนาะ
บันทึกภาพสวยๆนะครับตามมุมต่างๆในบริเวณวัดเทพเจติยาจารย์ได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับน้ำตกผาเทพนะครับที่ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญานะครับท่านได้
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็รอเวลาที่เขาจะ เหมือนปฐมนิเทศ ก่อนที่จะเข้าสอบภาคปฏิบัติ การ เดินทางไกลนะคะ
เรียกว่า
ก็รอคนอื่นกินข้าวให้เสร็จก่อนซึ่งคนวันนี้เนี่ยมาด้วยปริมาณที่
จัดทำไว้นะครับเพื่อ ให้นักศึกษานะครับหรือผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะวัดเทพเจติยาจารย์นะครับได้ไปพักผ่อน
เยอะ 1,000 กว่าคนเนาะตอนแรกบอกว่า 4,000 กว่า
ถ่ายรูปถ่ายภาพกันบริเวณน้ำตก
สรุปว่า 1,000 กว่านะ แค่ 1,000 กว่าก็ดูเยอะแล้วอะถ้า
เย็น
4,000 นี่คงแน่นวัดแน่นอนนะคะ
ฉ่ำชื่นอกชื่นใจกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชิญเลยนะครับ
โอเค
ให้นักศึกษาคอยฟังเสียงประชาสัมพันธ์นะครับ
จะหลับแล้วด้วย ก็มาแอบส่องดูนะคะว่าชาว ฐานเทพเขาอยู่กันยังไงนะคะ แล้วก็อยู่ข้างห้องน้ำเลยเธอทุกคนสะอาดมาก มีแม่บ้านทำความสะอาดแล้วก็แห้งด้วย แล้วก่อนเข้าห้องน้ำก็ต้องใส่รองเท้าด้วยนะคะ ซึ่งก็โอเคเลยอะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะจ๊ะที่จะเดินค่ะ
โอ้ได้แล้ว
<laughs> อะไรนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วโอเค แล้วดูทีมอื่นนะคะเขาก็เริ่มเดินกันไปละ ของเราอยู่ทีมที่27นะคะ เอา25เนี่ยมันก็เดินเป็นสายไปเลย อารมณ์ตอนนี้คือ เมื่อไหร่จะเดินสักที มันก็เริ่มเดินแหละ แล้วก็ <laughs> ประเด็นว่า กระเป๋าคือหนักมาก ประมาณ11กิโลได้นะคะวันนี้ แต่ก็ต้องเดินให้ไหวค่ะ ประมาณ3กิโลนะสำหรับวันนี้
เสร็จแล้วช่างมาหมดแล้ว
<laughs>
เออ
นี่แถว กลุ่มของเรานะคะ เริ่มเดินแล้ว เย้ <laughs> เย้ มีน้ำตกข้างๆ เต็นท์ฝั่ง นี้นะด้วย เฮ้ยอะ บ้านบรรยากาศดีมากเลยเป็นกุฏิตรงนี้โอ้ ตอนนี้เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้เขาก็พักผ่อน ไม่ใช่พักผ่อนสิ สวดมนต์ <laughs> สวดมนต์พักผ่อนนะ แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็จะมีแม่ค้ามาขายเรื่อยๆ แบบ ไดเรกเลยอะ ทั้งมะพร้าว ทั้งมะม่วง ทั้งน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใจไม่แข็งพอก็ต้องซื้ออะค่ะ <laughs> มะพร้าวลูกละ50 มะม่วงน่าจะ40 ถ้าหิวก็กินนะเนาะ แต่ตอนนี้คืออากาศมันร้อนมาก แล้วก็ดูเหมือนแห้งแล้งมากเลยอะ ก็ขอให้หวังว่าไปเจอ ที่อาบน้ำเย็นๆข้างบนเนาะ โอเค
Many hours later.
ทุกคนได้ยินไหม เสียงน้ำตก เราจะไม่ลองพูดนะ เฮ้ย ไม่นึกว่ามีน้ำตก
แค่ได้ยินเสียงก็มีความสุข
โอ้ ใช่
ลงก็บางทีก็
ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณเต็นท์ของเราแล้วนะทุกคน นี่ ว้าว และที่เห็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ นู่น โอ้ ลานยาวไปเลย นู่นตรงนู่น มองไม่เห็นเลย เราจะนอนคืนนี้ใกล้แหล่งน้ำนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นเหมือน น้ำตกเนาะ คลองอะไรสักอย่างนี่แหละ ว้าว ทีนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า <laughs> เต็นท์ของเรา จะ
น้ำเชี่ยวไหลแรงขอความกรุณางด
<laughs> นอน ความนิ่ม มีความนิ่มในการนอนไหม แต่ถ้าอยู่บนใบหญ้าอย่างเงี้ยน่าจะโอเคเนาะ
พาไปเพราะฉะนั้น
ว้าว
ตรงไหนที่น้ำมันนิ่งๆอ่ะค่อยอาบแล้วก็ถ้าท่านใดว่ายน้ำไม่เป็นนะ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ให้ใช้วิธีนั่งบริเวณโขดหิน
แลดูแบบว่า
ริมธารน้ำตกแล้วก็เอาขันน่ะตักอาบ จะปลอดภัยกว่า ครับปลอดภัยกว่าลงไปเล่นในน้ำตกเดี๋ยวมันพัดพาเราไป
โอ้ยสุดยอดเลย
ครับ
ห้องน้ำเขาก็จะกระจายเป็นจุดๆใกล้ๆบริเวณเต็นท์เนาะ
อ๋อมาเรื่อยๆนะ ยังไม่หมดเลยนะครับ
เขาเริ่มอาบน้ำใส่ผ้าถุง
ไปควายกันนะ
จะไปอาบน้ำกันแล้ว
นี่ ธงชาติธงธรรมจักรคือล้างเท้าไปเลยเนี่ย
ว้าว
ระเบียบของกลุ่มเราเป็นอะไรครับป้ายกลุ่มนะครับตามด้วย
รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดี
ธงชาติต่อด้วยธงธรรมจักร
ว้าว
ด้วยธงสถาบัน จำได้นะ
นี่ เอ๊ะเป็นนั้นทำไมเหรอ
ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับมองไปไกลปุ๊บ
เรามาลุ้นดูนะคะ
ยังไม่เห็นท้ายแถว
ของเราน่าจะอยู่ริมนู้นแน่เลยอะ ดูท่าทางแล้ว
ยังไม่เห็นท้ายขบวนนะ เพิ่งกำลังทยอยเข้ามา
อันนี้สาขาลำพูนอยู่ตรงนี้24
นะกลุ่มสุดท้ายมาถึงแล้วแจ้งเลยนะเราจะได้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
โอ้โหของเราแบบอยู่ริมเลย ริมสุดเลย
นะครับ ก็จะพยายาม
หวังว่าคงจะนิ่มๆเนาะ
ดูเวลาให้ด้วยเพราะว่าจริงเราอยากให้เข้า
โอ้แล้วตอนนี้เขาก็ทำเป็น
ในจุดพักแรมเนี่ย
ที่ตากผ้า
ไม่เกิน
แล้วก็ตอนนี้ก็ห้องน้ำหน้าเต็นท์ของเราเลยดีอุ้ย
17 นาฬิกาทุกกลุ่มจะต้องเข้าถึง จุดพักแรม นะครับเพราะว่ายังต้องมีกิจกรรมต่อเนื่องที่ท่านต้องทำอีก
ห้องน้ำคือแบบ หลายกระโจมเลยอะ
เช่นการ
นี่25ค่ะ
น้ำก็ดีการรับประทานอาหารค่ำก็ดี
เราก็ต้องมาดูก่อนว่าของเรา
พยายามดำเนินการแล้วเสร็จก่อนที่จะมืด
17 อยู่นี่ไงรองสุดท้าย
ของเวลาเรื่องของ
มาเลย เต็นท์ของเรา
ภูมิอากาศภูมิประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องมาก
ทุกเต็นท์เขาจะมีป้ายชื่อนะคะ เราก็จะอยู่รองสุดท้ายเลยนะพัก
ได้จ้ะตรงไหนที่ไม่ใช่ทางเดินนะปูได้หมดแหละ
คะ
แล้วที่เหลือไปที่กลุ่มเลยนะ
ไม่ใช่เน้นเหรอ เอ้า
เพื่อนๆไว้สองสามคนก็
ฉันมองไม่เห็นอ๋อของฉันอยู่หน้าเลยเหรอ ทำไมฉันอยู่หน้าสุดเลยอ่ะ อยู่อันที่สองนี่เอง
ในกลุ่มนี้มีทั้งหมด4ท่าน แต่ละท่านอยู่ตรงไหนเขาไม่ได้การแบบ
โอเค
ไม่ได้มีแผนนะ
ไปค่ะทุกคน พอเปิดมาเราก็จะเห็น ที่นอนของเรานะคะ
ไอ้ A2 แล้วเหรอหมายความว่าจะ
แล้วก็วิว ก็คือนอนคนเดียว
A2
เอาตามนี้เลยเนาะทุกคน
Many, many minutes later.
ฮัลโหล ช่วงเย็นแล้วนะทุกคนหลังจากที่เราไปอาบน้ำกันนะคะ ซึ่งวันนี้คือแบบว่าอาบน้ำน้ำตกคือแบบเย็นมากไม่รู้เลย ไม่นึกไม่ฝันนะว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยยังจะมีน้ำอีกเนาะแบบมันเริ่มแล้งแล้วเนาะความรู้สึกเพราะว่าวันนี้เราเดินเนี่ยแบบคือต้นไม้ดูดิ ไม่มีใบเลยแล้วแบบแต่น้ำมีไว้น้ำตก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำตก3 วันที่เราอยู่เนี่ยก็คือมีน้ำหมดเลยนะว่าโอ้ยแบบโชคดีมาก แล้วเขาก็แบบว่าโอเคลานที่เรามาพักวันนี้นะก็คือเป็นลานชื่อลานอุทัยวันนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตก เขาเรียกว่าน้ำตกวังควายเนาะก็นั่นแหละโหแบบบรรยากาศตอนที่เขาอาบน้ำเมื่อกี้อยากจะเอาให้ทุกคนดูมากเลยคือแบบกินนารีแต่ละคนนะคะ นั่งจองเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ ขอบอก แบบว่ารู้สึก สนุกมากเลยนะ ความรู้สึกว่าชอบนะมาแบบแล้วโชคดีของเรานะคือกรุ๊ปของเราอ่ะแบบเต็นท์ของเราอ่ะ เนี่ยแบบมันจะเรียบเลยนะมัน ไม่เหมือนกับด้านหน้านะแบบเต็นท์ของเขาก็จะแบบจะลาดก็ต้องนอนให้ได้เนาะแต่ของเราโชคดีมากเลยทางลาดขอให้2วันมันจะดีโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องน้ำนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะมาดู นี่ แล้วมีเยอะมากเลยนะแบบ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อเป็น ก็นั่งน่าจะบายนะ แต่ว่านั่นแหละ ก็น่าจะโอเคนะตอนนี้ยังไม่มีใครมาใช้บริการไงถ้ามีใครมาใช้บริการคนแรกๆนี่ก็ มันก็จะดีหน่อยแต่ถ้าคนที่2ที่3นี่อาจจะต้องแบบ <laughs> หาผ้าอะไรมาปิดจมูกหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราใกล้เวลาที่เราจะไปทานอาหารแล้วนะคะซึ่งเขานัดให้ประมาณแบบกินประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเราก็แบบพก จานอะไรมาส่วนตัวด้วยโอเคเดี๋ยวเราก็ ไปรับประทานอาหารกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสวดมนต์กันนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูกันนะคะนี่ค่ะที่ว่าเราว่าฝั่งนี้เนี่ยมันจะเอียงแล้วแบบมันน่าจะนอนลำบากแต่เขาก็ต้องนอนให้ได้เนาะ เราว่าเราของเราโชคดีนะที่แบบ <laughs> ถึงจะอยู่ห่างเดินไกลแต่ก็โอเคอะ ดูดิ ไปดีกว่า
หยิบภาชนะขึ้นมา
นี่อาหารทั่วไป
เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยหยิบภาชนะขึ้นมานะครับเชิญทางนี้เลยครับมาทางผมนี่แล้วเข้าได้2ช่องเลยนะครับ4 กับ 5นะครับ
เตรียมกายเตรียมใจของเราให้พร้อมนะคะแล้วก็จะขอแนะนำเลยนะคะในช่วงที่เราเสร็จกิจกรรมในค่ำคืนนี้แล้วเราแยกย้ายกันเข้าเต็นท์แล้ว
เอามีอะไร
ก็เตรียมตัวสำหรับสัมภาระต่าง
ได้แล้วค่ะไม่กินเยอะ
อะไรไม่จำเป็น
ขอน้ำ
อะไรที่ใช้แล้วแล้วเราจะไม่ต้องใช้ในวันถัดไป
ขอบคุณค่ะ โอ้มีหลายอัน ขอเพิ่มอีกได้ไหม ชอบโอเคขอบคุณค่ะ นี่ไปนั่งไหนเอ่ยทีนี้
ด้านนอกได้เลยนะ ด้านนอกได้ที่ไหนก็ได้
น้ำเปล่าพี่ทางมื้อนี้นะคะมื้อเย็นนะคะเป็นมื้อที่แบบแลดูฟินมากเลยค่ะแบบนั่งกินบนแบบใบไม้นะคะท่ามกลางป่ายางแห้งๆแล้วคุณรู้ไหมว่าทางนั้นไปอาบน้ำแล้วน้ำแบบโอ้โหแบบเย็นมากไหลเชี่ยวมากตอนนี้ก็คือรีบมาทาน อาหารเนาะเขาก็จะมีแบบ station แยกแบบว่า อะไรนะ ทั้งทั่วไปหรือเป็นมังสวิรัตินะคะ แล้วคนก็ประกาศตลอดเลยรู้สึกไม่หลงเนาะ อันนี้ก็มาล้างจานกันตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมี จุดน้ำยาฟองน้ำอะไรให้นะคะ ให้เราได้ล้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ว่า ไม่เย็นอ่ะโอ้ยคนอาบน้ำเต็มเลย แล้วมันได้ฟีลมากเลยแบบแลดูว่าเหมือนกับมีกินรีลงมาอาบน้ำเต็มเลยนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่าทางที่เรามาอาบน้ำของกินก็เพียบเลยนะ ว้า นี่ แล้วแบบน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย คือถ้าท้องรับได้ก็รับได้ <laughs> นี่เห็นไหมผลไม้ก็มีนะคะ
พระประสิทธิ์กิติยาโนจะเป็นรูปแรกที่แสดงความรู้สึกสำหรับค่ำคืนนี้
มา
ตามมาด้วยน้องๆจากซีไทยแลนด์นะคะ
มีอะไร
คุณธีรพงษ์แก้วจำปา ต่อด้วยคุณนิติศักดิ์เรืองศรีค่ะ
นี่มีเครป มีอะไรนะ อะไรกู๊ดกู๊ด
และเมื่อจบจากน้องๆซีไทยแลนด์แล้วนะคะเราจะเริ่ม
สักอย่าง ผลไม้ค่ะ
แสดงความรู้สึกของคณะนักศึกษาครูสมาธิและวิทัศศาสตร์สมาธิโดยเริ่มต้นจาก
แต่หลักๆเราจะเอาน้ำเต้าหู้ดีกว่า
คุณกิติพจน์พวงศรี
โอเค
คุณกิติพจน์พวงศรีจังหวัดพัทลุง
ร้านค้า
ท่านที่สามคุณสิ
ก็เยอะ เลย
ริรัตน์พัฒนาธรกุลคุณสิริรัตน์พัฒนาธรกุลจากสาขา17
ดูห้องน้ำแบบเยอะมาก
ฮัลโหล รายชื่อที่อาจารย์สุพิษเพิ่งประกาศจบไปอันนั้นเป็นตัวแทนกล่าวแสดงความรู้สึกนะคะซึ่งจะอยู่หลังจากที่เราสาขา 21 วัดรัตนวนารามคุณพรพิภาเพียงตาคุณพรพิภาเพียงตาสาขา
อันนี้ก็เป็นจุดน้ำดื่มเนาะ
308 วัดหัวเชียงจังหวัดอุดรธานี10 นาทีแล้วนะคะ
อันนี้เราก็มานั่งประจำฐานของเรานะคะซึ่งเขาก็จะมีมาจองกัน
กิจกรรมสำหรับช่วงเย็นนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้นักศึกษานะคะขอให้นักศึกษาทุกท่าน
แล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะทุกคน
มาพร้อมกันที่ประรำพิธีเพื่อที่เวลา
ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นลานหินเนาะ
18:30 น.ค่ะเราจะเริ่มกิจกรรมสำหรับค่ำคืนแรกณ ลานรัตนวันนะคะ
ลานรัตนวัน
ของกลุ่มของท่านนะคะ
นี่ค่ะ ฐานของเราอยู่ตรงนี
เพื่อ เตรียมความพร้อมนะคะเมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มต้นกันในเวลา 18:30 น.ได้ทันที
้ อยู่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลย ว้าวที่ดีมาก
มากเลยขนไปถึงหัวเลยปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้พุทโธพุทโธพุทโธไม่อยู่ ขนมันลุกสู้สู้ขึ้นมาไม่อยู่พุทโธเลย ก็เลยร้องเสียงดังพุทโธ พุทโธ พุทโธ มันในป่ามันดังดิหลวงพ่อก็แกจะบ้าแล้ว พุทโธเขาให้ว่าในใจ แกแหกปากจากนี้เสือจะมางาบสิ